เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานายณัฐกานต์ สุวรรณโสภณ ผู้ประสานงานในพื้นที่ของพรรคสร้างอนาคตไทยพร้อมทีมงาน ได้ไปดูพื้นที่ณจุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ในชุมชนบ่อนไก่ และได้ให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนชาวบ้านผู้ประสบเหตุในเบื้องต้น ไฟไหม้มักเกิดขึ้นในชุมชนในช่วงหน้าร้อน และครั้งนี้ก็เกิดขึ้นในชุมชนที่อยู่ท่ามกลางความเจริญของชุมชนเมือง นั่นคือชุมชนบ่อนไก่ อยู่หลังโครงการอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ที่กำลังก่อสร้างมีมูลค่านับแสนล้านบาท นี่คือช่องว่างระหว่างความปลอดภัยของประชาชนเมือง โดยเฉพาะคนในชุมชนที่ต้องอาศัยอยู่ร่วมกัน และอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าร่วมกัน เพราะดีที่เป็นช่วงกลางวันที่คนไปทำงานเป็นส่วนใหญ่ และผู้ที่อยู่บ้านขณะเกิดเหตุไม่ได้นอนหลับ ไม่ฉะนั้นความเสียหายอาจลุกลามไปถึงชีวิต ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีสถิติการเกิดเพลิงไหม้ หกร้อยสี่สิบหก ครั้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หกร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ครั้ง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม มีจำนวนการเกิดเหตุ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง และในทุกๆครั้งเกิดความเสียหายต่อทั้งร่างกายชีวิตและทรัพย์สินเข้าของ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้เสียชีวิตจำนวน สิบสี่ ราย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิบเอ็ด ราย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยี่สิบสาม ราย